นักท่องเที่ยวต่างชาติปลื้มนะครับเจ้าหน้าที่จังหวัดกระบี่ระดมช่วยเหลือหลังเกิดเหตุเครื่องยนต์เรือเสียลอยลำกลางลีนะครับ โดยจากเหตุการณ์ดังกล่าวนาวาเอกพิชิตสองตันครับรองผู้อำนวยการ ซ่อนชนกระบี่นะครับบอกว่าเมื่อวันที่10ธันวาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุ รับแจ้งจากไกด์นำเที่ยวนะครับผ่านสายด่วนของซ่อนชนนะครับ1465ว่าเรือก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเสียไม่สามารถเดินเรือได้นะครับลอยลำอยู่กลางเลนั้นน้ำกระบี่ทางซ่อนชนกระบี่กับประสานนะครับนะ กองเรือเกาะลันตาน้อยบูรณาการเข้าช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะครับในการช่วยเหลือเรือลำดังกล่าวครับ
ค่ะทีนี้เมื่อเรือของเจ้าหน้าที่อุทยาน แห่งชาติหมู่เกาะลันตาไปถึงที่เกิดเหตุค่ะซึ่งอยู่บริเวณเกาะ5อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะก็พบนักท่องเที่ยวเป็นเรือยอชต์นะคะรอคอยความช่วยเหลือและเมื่อทำการตรวจสอบบนเรือก็พบว่าเรือดังกล่าวนี้เป็นเรือสัญชาติฝรั่งเศสชื่อว่าเรือมาริโพซ่าค่ะมีนักท่องเที่ยว2คนเป็นพ่อลูกชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นเจ้าของเรือค่ะจากการสอบถามนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสก็บอกว่าตัวเองกับลูกเนี่ยก็ได้ลงเรือมาเที่ยวจากจังหวัดภูเก็ตค่ะแต่พอมาถึงเกาะ5ตรงนี้เครื่องยนต์ก็ดับลงนะคะก็ทำให้เรือของตัวเองนี่ก็ดับอยู่เป็นเวลานานค่ะก็ได้โทรประสานไกด์นำเที่ยวของตัวเองซึ่งอยู่บนฝั่งให้ประสานการช่วยเหลือดังกล่าวค่ะจากการตรวจสอบเรือค่ะสภาพเรือนะคะก็พบว่าสาเหตุเนี่ยมาจากแบตเตอรี่ของเรือเสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้ค่ะก็ได้ทำการพ่วงแบตเตอรี่เข้ากับเรืออุทยานแล้วก็ทำให้เรือทำงาน
อืม ครับ
ได้นะคะแล้วก็ทำการซ่อมแซมเรือเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังจังหวัดภูเก็ตค่ะก็สร้างความดีใจให้กับนักท่องเที่ยวสองคนพ่อลูกนี่เป็นอย่างมากนะคะ
อืม อืม
ซึ่งทางซ่องก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยเหลือตนในครั้งนี้ค่ะ
ช่วยกันแล้วประทับใจชาวต่างชาตินะ